พี่ดื่มเบียร์นั่งรอพี่นางเลยนี่เป็นเป็นงานก็เลยบอกบอสบอกบอกบอก supervisor ว่า เออ ฉันฉันฉันมีงานปาร์ตี้วันนี้พี่สาวฉันชวน
คนบอก แล้วก็เออไม่ไงอันนั้นก็เอาไปดูน้ำที่ตัวเราไปแอบดูน้ำแต่ให้ เป็นที่เข้าแต่ร้าย โคตรเด้อ
โอ้
โคตรเด้อไปสี่ตัวตรง
พี่พี่ถ่ายให้รักหน่อยพี่ถ่ายให้รักหน่อยเดี๋ยวเวลามันจบแล้วกดตัวสีแดงนะ ถ้าถ้าจบแล้วกดสีแดงเฉยๆจ้ะ
ไม่มีใครไม่มีใครต้องภูมิใจ
ดีมากเลยเนาะ
ไปเขาเป็นเขาเป็นกลุ่มๆ
แรงไม่แรงแต่ก็แซงเออมาตับ
นี่เอาไปพี่พี่พี่ไปซื้ออะไรดื่ม
ซื้ออะไรตรงไหนวะบาย ซื้อยัง
ซื้อดื่มแล้วซื้อดื่มแล้ว
จริงๆนะ
จ้า
พี่ฟ้า
พี่คะดื่มอะไรคะ
สาว
โอ้ยพี่ดื่มอ่ะพี่คะดื่มอะไรคะพี่
พี่ฟ้าเอาอะไรพี่ฟ้าพี่พี่เอารถมาเองหรือว่าร
ถมาเองครับ เบื่อจริงเลย ไม่ดื่มอะไรมีน้ำเปล่าแล้วค่ะน้องรัก
ทำงานนะพี่บอก supervisor ฉันมีงานนะเขาบอกเธอไปเลยหนึ่งทุ่มอุ้ยดีใจเลยสองทุ่มไม่มาหนึ่งทุ่มพี่นางพี่นางหนูเสร็จแล้วนะอะไรวะกูยังอาบน้ำอยู่เลย
พี่พี่หน้าใสมากเลยอะ
Thank you อีหลาคนมีบุญวาสนาสิ
อ๋อเขามีสวิงด้วยนะเอาไปสอน อ๋อมีฝรั่งฟิลิปปินส์ประกวดเด็ดเจ้าเจริญนะเนาะ
ให้ปูตัวเองดื่มอะไรน่ะ
ไม่เดิมไม่เดิมมานี่เพราะว่าสปอนเซอร์ยังไม่ดื่มยังเมา
เดี๋ยวค่อยดื่ม
เดี๋ยวนี่นี่นี่เออเดี๋ยวติดต่อใต้รถไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คนก็มาไม่เยอะ
ใครเราเหรอ มาลีสิเราไม่ได้ประกวดชื่อเราไง
นี่
นี่คืออะไร
ไอ้ตีสี่
ก็ต้องตามเสียง
นั่งเสียเขียวเฮีย วันน่ะลูกต้องดูแลวันไหนนั่งอยู่ผู้เดียวอะ
ขึ้นมา
วันน่ะ โอ้ยลูกแม่
ขอบคุณค่ะเดี๋ยว